วันนี้เราลองมาทำข้อสอบ part Grammar จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ
หนังสือเตรียมสอบ TGAT Eng Guidebook ไม่เก่งอิงก็ทำข้อสอบได้
อีกหนึ่งเรื่อง grammar ที่ออกข้อสอบก็คือเรื่อง participle นั่นเองค่ะ participle นะคะทำหน้าที่ในการขยายคำนาม มีอยู่ สอง รูปด้วยกัน อันได้แก่ verb ing กับ verb ช่องที่ สาม ความแตกต่างก็คือ verb ing จะขยายคำนามที่ทำเองได้ แต่ถ้าเป็น verb ช่องที่ สาม จะขยายคำนามที่ทำเองไม่ได้หรือว่าถูกทำนั่นเองค่ะจำง่ายๆว่า ing ทำเองได้ verb สาม ทำเองไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น the sleeping dog หมาที่หลับอยู่ หมาก็หลับของเขาเองต้องใช้ verb ing แต่ถ้าเป็น the painted wall ผนังที่ถูกทาสี ผนังทาสีเองไม่ได้ค่ะ ผนังต้องถูกทาสี ต้องใช้เป็น verb ช่องที่ สาม นั่นเอง ถ้าเข้าใจแล้วบอกกันหน่อยว่าโจทย์ข้อนี้ต้องตอบอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครได้คำตอบแล้วพิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ น้องคนไหนกำลังมองหาหนังสือเตรียมสอบ TGAT part ภาษาอังกฤษ แนะนำเล่มนี้เลยค่ะ เพราะว่าเล่มนี้นะคะ มีการวางแผนมี planner ในตัว ให้อ่านจบภายใน สามสิบ วัน และมีการไล่เนื้อหาแบบไล่ step ง่ายกลางยาก ยังไม่พอค่ะ ในแต่ละ part นะคะ จะมีการอธิบายเป็นขั้นเป็นตอน เป็น step เป็น step เป็น step อย่างนี้เลยค่ะ ยังไม่พอค่ะช่วงท้ายของเล่ม จะมีคำศัพท์แจกให้ด้วย มีคำศัพท์ให้ท่องแบ่งเป็นหมวดหมู่ มีแนวข้อสอบจริงให้ฝึกทำ และน้องคนไหนสั่งซื้อตอนนี้นะคะ จะได้รับไฟล์ พี ดี เอฟ เฉลยแบบฝึกหัดในเล่มแบบละเอียด ความยาวเกือบ สองร้อย หน้า แถมไปอีกค่ะ
ใครสนใจทักแชทสอบถามหรือเม้นสนใจใต้โพสต์ได้เลย